มาต่อครับผม นี่ ต้มไก่ ต้มไก่ นี่ ต้มไก่ ต้มไก่ สไตล์บ้านๆ เสียดายผมไม่ได้เอาใบหม่อนมาด้วย ถ้ามีใบหม่อนมันจะสุดจัดประหลัดบอก สีสันมันก็จะประมาณนี้เด้อ นะ เครื่องเคียงครัว นี่ ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีไม่มี เขาบอกว่ามันแพง เขาบอกว่ามันแพงแล้วก็โอเค เอาแพงก็แพง ก็ตามนั้นแหละ เราเป็นผู้ใช้แรงงาน เขาเป็นผู้ใช้แรงงาน พ่อค้าแม่ขายเขาบอกว่าแพง เขาไม่กล้าเอามาขายมาซื้อ แล้วก็ว่าไป รับรองว่าแซ่บ โอเค เดี๋ยวมาดูขึ้นโต๊ะ โอเค มา ต่อ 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 เสร็จเรียบร้อย นี่ ทุกอย่างขึ้นโต๊ะ นี่ ขึ้นโต๊ะ ต้มแซ่บไก่ นี่ ไม่ใช่ไก่เป็นตัวเด้อ นี่เป็นน่อง น่อง น่อง น่องเล็กๆ อะไรก็ว่าไป ตามสไตล์เรา ง่ายเขาว่า อะไรที่มันลำบาก มันยุ่งยาก ใช้ชีวิตผิด นี่ เมื่อกี้นี่ อันนี้น่องเล็ก อันนี้น่องใหญ่ น่องใหญ่เราก็จะมาสับปึ๊ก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  แล้วก็จะมาใส่ชูรส รสดี นู่นนี่นี่นั่นก็ว่าไป นึ่ง นี่ หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือแม่งาน ส่วนนี้ก็คือแม่งานนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งใส่หมู หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเค ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เบิ่งจนจบคลิปครับผม